อร่อยเลย
อะไรมันจะอร่อยขนาดนั้น
อร่อย เอออร่อย
โอ้มันไม่ได้เคี้ยวน้ำลายเยอะขนาดนั้นนี่นะ
เอา
อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงจ่าฝูงมาแล้ว
ตัวนี้มาแล้วจากหงมีสาย
มีมีมีอันมงกุฎมงกุฎ
เอาเร็วฮึบถึงไหม
อ่าอ้วน
อีกนิดนึงอีกนิดนึงจ้ะไม่กิน
ไม่กิน เอาอันนี้กิน
เอาจะกินจากผู้หญิงเหรอ
เออ
รู้ยังใครสวยสุด
จะกินจากผู้หญิงเหรอ เป็นงานนะเรา เป็นงานนะเรา
โอ้มันมันถลายลงมาแล้ว ฮึบ
เอ้ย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 
อด โยนไปให้ดิโยนไปตั้งดิตั้ง
ฮะ
โยนไปตั้งตั้งอัน
อยู่นี่นะ
ตั้งจะป้อน
ถึงไหมเอา นี่อ่ะ
เออ
ตัวตัวนี้เอาแล้ว
อีกแล้ว กินเก่งนะเธอ
ตาปิดข้างหนึ่งกัน
แต่เขาไม่เหย่งกันเนาะเหย่ง ไม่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 นั้นกันเหรอได้
อ่ะปวดแ